tsover.com ฝากถอนโอนไว @tsover เว็บพนันที่โดนใจ tsover.com
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับก็อยู่กับผมช่อง Silver Beef นะครับวันนี้ผมก็จะมา ตัวนี้รู้แล้วที่ไหนผมที่บ้านผมนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว อีกครั้งนะครับ นะครับก็เป็น EP นั้นผมไม่ได้พูดเยอะนะครับก็มาดูตอนนี้ครับผมเปลี่ยนมาเป็น อันนี้ฮะยังไม่มีขาจับ นะครับ สายก็เป็นสายของสายถักใหม่นะครับ โอเคสายถักใหม่แล้วก็ อาร์มก็ขูดออกแล้วนะครับ <laughs> อาร์มขูดออกครับน้องๆอาร์มก็ขูดออกนะครับท่อก็เป็นท่อของ ท่อสูตรหนึ่งลาดกระบังนะครับน้องๆนะครับก็เป็นตอนนี้ผมได้ ดูสดเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องๆ โอเคนะครับ ทุกคนคงได้รู้แล้วแหละว่า EP นั้นมันเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอเค ก็ รวมประมาณนี้ฮะ ไม่มีอะไรหรอกมันก็เหมือนเดิมบางคนก็จะแตกเหมือนเดิมแหละแตกหลายกว่าเก่าอีกนะฮะ คอก็ประมาณนี้ฮะหนึ่งนะฮะ ติดแล้วก็แวบ ออกพักเท้าไม่ใช่ออกบนนะฮะ ก็เป็นน็อตนี้มันยึดไม่อยู่นะฮะ น็อตนี้มันยึดไม่อยู่นะฮะ ผมยังไม่มีที่รองนะฮะโอเค ประมาณนี้ นะฮะ ขาตั้งก็เป็นขาตั้งของเวฟนะครับ ยางแบนนะครับตอนนี้ก็ <coughs> มาดูเสียงท่อนะครับผมมันเปลี่ยนไปเยอะไหมฮะกับ SC Barber นะครับผม เมื่อผมจะไม่เบิร์นะฮะ เนี่ยประมาณนี้นะฮะ ก็ของหนึ่งลาดกระบังฮะ ไส้เป็นไส้ แป๊บนะครับ เสียงเครื่องก็มีฮะ ดูแต่ว่ากองไม่ได้ยินเสียงกองนะฮะ ผมปิดเสียงกองไว้ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ เอาว่ะตอนนี้ใบ นี้ผมซื้อมา ราคาจริงมัน 2,500 นะครับ ที่ Shopee นะครับผมแต่ มันลดราคาเหลืออยู่ 1,930 บาทนะครับก็ตีไปฮะไม่ผมมีท่อใส่พอดี โอเคก็เป็นไส้แพร่นะก็ดีนะฮะผมก็ขี่แล้วก็ ต้องขี่ดังๆหน่อยโอเคเจอกันคลิปหน้าผมที่ยูเกน ทำอะไร
ตโรแรกตอกแตกชูวับชูวับลานลานลาชูวับชูวับลานลานลาเด็กชายคนนั้นดูหงอยเหงาในมือของเขามีทินเนอร์จึงได้ไปพบไปส่งเจอรับรองบอก เธอถึงอันตรายเด็กชายคนนั้นดูน่ารักเอามือลวกมาดมเล่นเด็กหญิงคนนี้ดูสวยดีเอามือลวกมาดมเล่นโอกาสไปพบไปสบเห็นรับรองบอกเธอถึงอันตรายชูวาชูวาลาลาลาเด็กชายคนนั้นดูหงอยเหงาในมือของเขามีทินเนอร์ ไปพบไปสบเจอรับรองบอกเธอถึงอันตรายเด็กชายคนนั้นดูน่ารักเอามือลวกมาดมเล่นเด็กหญิงคนนี้ดูสวยดีเอามือลวกมาดม